คุณสายฟ้าคะ
หืม
ฉันมีเรื่องจะถามคุณหน่อยอะค่ะ
อืม
สมมุติว่าถ้าไม่มีฉัน แล้วคุณจะอยู่ยังไงอะคะ
สมหวัง แล้วทำไมถามแบบนี้อะฮะสมหวัง ฉันขอให้เธออดทนหน่อยนะ ฉันในฐานะที่เป็น เป็นผู้จัดการวง ฉันจะดูแลปกป้องเธอเองสมหวัง แล้วก็เนื่องในโอกาสที่เธอได้ออกอัลบั้มนะ ฉันก็มีของเล็กๆน้อยๆมาให้เธอด้วยนะสมหวัง เดี๋ยวฉันใส่ให้นะเป็นไง ชอบไหม
พี่สายฟ้า
จอมขวัญ
ขวัญมีเรื่องจะคุยกับพี่ สองต่อสอง
เธอกลับมาที่นี่ทำไมจอมขวัญ
ขวัญแค่อยากรู้ว่าที่ผ่านมาพี่ไม่เคยเห็นขวัญอยู่ในสายตาเลยใช่ไหม ตอนที่ขวัญอยู่ที่นี่ขวัญก็ทำประโยชน์ให้พี่ตั้งมากมาย แต่พี่ไม่เคยเห็นค่าขวัญเลยอ่ะ พี่ไม่เคยใส่ใจอะไรขวัญเลย ไม่เคยใส่ใจขวัญเหมือนที่พี่ใส่ใจนางนั่นน่ะ
นี่ตกลงเธอจะคุยกับพี่เรื่องอะไรกันแน่จอมขวัญ
พี่รักมันใช่ไหม
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น